เนี่ยก็ทำทุกวันนะครับ ตอนเช้าตื่นมานะฮะ สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงพลูด่างนะครับ แล้วก็ต้องการให้เขาสวยงามนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะผมก็เลยเอาเทคนิคที่ผมได้ทำเนี่ยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ นะทุกเช้าทุกวันนะครับ ผมก็จะฉีดบำรุงเขานะด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผสมน้ำนะครับ ในอัตราส่วนนะครับ ทุกคนก็ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวนหนึ่งฝานะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะฮะ ก็ฉีดพ่นให้สารอาหารทางใบเขานะครับ ใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะมีวิตามินนะฮะและธาตุที่ช่วยให้ต้นไม้นะครับ สดชื่นแล้วก็ทำให้รากของเขาแข็งแรงนะครับนะเนี่ยก็ทำทุกวันนะครับ ตอนเช้าตื่นมานะฮะ หลังจากที่ต้นไม้ได้รับสารอาหารทางใบแล้วนะครับ แล้วเขาก็เจอแสงสว่างเจอแสงแดดนะครับ เขาก็จะนำ สารตัวนี้มาสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ทำให้ ต้นไม้ไปเลี้ยงลำต้นนะฮะทำให้เขาเอาไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงรากเขานะครับ ก็เกิดความสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ ลองนำมาแชร์ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากลงทุน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะสิบบาทนะครับ ก็สามารถใช้ได้นานแล้วนะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกที่จะใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็นำมาผสมน้ำ ลดเขาได้นะครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆครับทุกคนนะ แค่นี้ต้นไม้ของเราก็สวยแล้วครับ สดชื่นนะฮะ ก็แค่นั้นเองครับ หลังจากที่เราทำฟอร์มสวยๆให้เขาแล้วนะครับสำหรับต้นพลูด่างนะครับ เราอาจจะต้องหานะฮะ ถ้าเราต้องการตั้งไว้ในบ้านนะครับ เราอาจจะหากระถางครอบด้านนอกนะครับ เอามาใส่เขานะครับ แล้วเราก็จะยกเขาเวลาจะรดน้ำเราก็ยกกระถางด้านในอย่างนี้นะฮะ ยกออกมานะฮะ แล้วเอาไปรดเขาด้านนอกนะครับ รอให้น้ำเขาแห้งหรือว่าสนิทแล้วเราค่อยเก็บเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อไม่ให้กระถางของเราเนี่ยชื้นแฉะนะครับ จะได้เก็บใช้ไว้ได้นานนะฮะ ตัวนี้เป็นกระถางสารนะครับ ที่ เอามาไว้ครอบนะฮะ หรือว่าใครไม่มีนะฮะ อาจจะใช้เป็นกระถางสวยๆแบบไหนก็ได้ครับ ตามใจเราเลย ตามสะดวกตามที่เราชอบครับ <coughs> นำมา ใส่ครอบกระถางนะฮะ แล้วเราก็เอาต้นไม้ต้นนี้ไปเลี้ยงไว้ในบ้านนะ แล้วก็เวลาจะรดน้ำก็เอาออกมารดน้ำนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้ดูนะครับ ลองมาปรับใช้ดูนะฮะ ก็ผมก็ใช้มาแล้วนะครับ ก็ได้ผลดีต้นไม้ของผมก็ออกมาค่อนข้างที่จะสวยงามตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ